ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่าน และ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ คุณยายไม่เลือกสถานที่นะคะ คุณยายเดินทางมาหาผ้าไหมมือสอง มีของสวยงามติดรถมาด้วยค่ะ เป็นรอบพิเศษนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษค่ะ รอบพิเศษ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อย่าช้านะคะ รอบแถมแหลกแจกลูกค้าค่ะ ค่ะ รอบแถมแหลกแจกลูกค้านะคะ คุณยายมีรอบแถมแจกลูกค้าค่ะ ราคาเบาที่สุดค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยนะคะ สวยทุกผืนค่ะ ค่ะ ผืนนี้ลายขอเจ้าค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รอบแถมลูกค้าค่ะ รอบแถมแหลกแจกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนความยาว สอง เมตรมาตรฐานกว้างของผืนผ้าคนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ผ้าสามตะกอค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์ของแม่บวรลักษณ์ค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็นค่ะ คุณแม่มาหาผ้าไหมมือสองพักอยู่ที่รีสอร์ทก็เลยทำก็เลยถ่ายถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายคลิปหลุดที่ช่อง YouTube นะคะ ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำลูกค้าก็ทักมาหาคุณยายค่ะ ทักมากลัวแต่ว่าคุณยายไม่สบายค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าค่ะ ต้อนรับปีใหม่ค่ะรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าสวยมากนะคะ กุหลาบพันปีค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ยินดีต้อนรับเข้าชมเข้าดู คุณแม่ทำคลิปนะคะ ช่องของคุณแม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยาย อย่าเพิ่งหวนขึ้นหนีจากคุณยายนะคะ ค่ะ รักคุณยายนานๆค่ะ คุณยายมีของสวยงามฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ให้คุณตาจับกล้องให้วันนี้ค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะ ลายนี้สวยนะคะสีฟ้าครามค่ะสวยงามมากโดดเด่นมากค่ะ ค่ะรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าค่ะ ต้อนรับปีใหม่นะคะมองหาของขวัญสวยๆงามๆฝากคุณยายคุณย่าของเราด้วยค่ะใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ รุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ คุณยายยินดีต้อนรับลูกค้าที่เข้าชมเข้าดูคุณยายนะคะต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ มักเลขไหน ค่ะคุณยายติดหมายเลขไว้นะคะ มักเลขไหนชอบเลขไหนสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนี้สีทัด สีดำทองนะคะ ค่ะสวยค่ะดำทองสวยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทุกท่านค่ะ ค่ะคุณยายยินดีต้อนรับที่เข้าชมคุณยายนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าใส่ปีใหม่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ อันนี้ก็นกยุงลำแพนนกยุงไม่ลำแพนนะคะนกยุงชมป่าค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะนกยุงชมป่านะคะ ตัวนี้ปรับน้ำยาแล้วลื่นมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าค่ะ ต้อนรับปีใหม่ค่ะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทจ้า สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะใส่งานปีใหม่นี้สวยงามมากค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์มีของสวยงามฝากพี่น้องตลอดนะคะ อ่าจับกล้องคุณตาจับกล้อง มาซูมมาใกล้ๆหน่อยค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่นะคะ อันนี้ดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ มีอยู่ตลอดนะคะ ค่ะ เป็นสีฟ้าครามค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืน ร่วมแถมแหลกแจกลูกค้าค่ะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ และคุณยายยินดีต้อนรับที่เข้าชมคุณยายค่ะ ค่ะ รักคุณยายนานๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยาย อย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีจากคุณยายนะคะ คุณยายมีของสวยงามอยู่ตลอดค่ะ ค่ะ อย่าช้านะคะ รุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ คนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าเครือสมอค่ะ สวยมากค่ะ ตัวนี้เครือสมอนะคะ ดูใกล้ๆจะเป็นเครือสมอนะคะ เขมรเขาเรียกเครือสมอ ถ้าถ้าคุณยายเรียก ทางยืนค่ะ ทางยืนเขาจะทำเป็นเส้นนะคะ ค่ะ เป็นเส้น เป็นเส้นหมุนเกลียวตีเกลียวค่ะ เขาเรียกว่าเครือสมอค่ะ สีสดใสโดดเด่นงามมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคานี้พอหยิบพอจับอยู่นะคะ พอมองมาหาคุณยายอยู่ค่ะ รุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าใส่ปีใหม่ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ เครือสมอนี่สวยค่ะ รุ่นนี้ลายนี้ค่ะ ช่องทางน้ำไหลนะคะ ผ้าผืนนี้อาบน้ำยาแล้วลื่นค่ะ ถ้าอาบน้ำยานี่มันจะลื่นค่ะ แต่คุณยายไม่ชอบนะ มันลื่นค่ะ สู้ปรับผ้านุ่มไม่ได้ค่ะ ถ้าปรับผ้านุ่มนี่ผ้าจะนิ่มมากค่ะ นิ่มไม่ลื่นค่ะ นิ่มนวลค่ะ ค่ะสวยค่ะลายช่องทางน้ำไหลแบบโฮนประยุกต์นะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ รุ่นประยุกต์ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลโฮนประยุกต์ค่ะ รุ่นแถมแหลกแจกสะบัดนะคะรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าค่ะ แจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ไปทุกผืนค่ะ นี่ก็ร้อยดาวค่ะ ยอดที่ติดอันดับมาตลอดนะคะร้อยดาวผืนนี้ก็ สวยนะคะออกโทนสีหวานนะคะร้อยดาวผืนนี้ค่ะ หมายเลขก่อนแป๊บนึง ค่ะนี่ก็ร้อยดาวค่ะลายร้อยดาวค่ะเจอจรัสอยู่บนผ้ามาแจ่มจ้าอยู่บนผ้าถุงนะคะ ระยิบระยับสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นร้อยดาวค่ะออกโทนสีม่วงชมพูค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืน โดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายรักน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ สวยงามมากค่ะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์ของแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะรุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่นะคะอย่าช้านะคะช้าไม่ทันนะคะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทจ้า ค่ะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ สวยงามมากค่ะ ลายร้อยดาวค่ะเขาเรียกว่าร้อยดาวผ้าสามตะกอนะคะ อ่าผ้าสามตะกอค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะสวยค่ะสวยสวยทุกผืนค่ะ แม่มีผ้าติดตัดเสื้ออยู่นะคะ
โอ้ยโอ้ย หน้ามืดแล้ว
ค่ะผ้าตัดเสื้อของคุณแม่นะคะ
อืม หน้ามืด
ค่ะมีผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะสีกลีบบัวและสี เทามุกค่ะ ลงต่ำ ติดค่ะ ผ้าตัดเสื้อนะคะมีเทามุกค่ะมีเทามุกและกลีบบัวค่ะ ค่ะอย่าชิ้นละสี่เมตรนะคะ ค่ะเป็นไหมเปลือกค่ะเป็นไหมบ้านค่ะ ค่ะไหมเปลือกไหมบ้านค่ะทางพุ่งทางยืนนะคะ ไหมเส้นใหญ่ค่ะนี่แหละของแท้มีขี้ไหมค่ะ ค่ะ ชิ้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้วันแถมแหลกแจกลูกค้านะคะ แล้วก็มีสีดำด้วยค่ะ ค่ะ สีดำก็เหลืออยู่นะคะ ค่ะ มีสีดำค่ะ สีดำก็ชิ้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ ก็มีสีดำ สีดำมันนี้อยู่ค่ะ มีสีดำลาย คุณยายใส่ถุงไว้ค่ะ มีสีดำลายอันนี้อยู่นะคะ ค่ะ สีดำลายยิ้มห้าตะกอค่ะ ลายดอกพิกุลค่ะ อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะ เพราะว่าเป็นลายดอกพิกุลค่ะ ชิ้นนี้ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะ รุ่นแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ติดตามคุณยายนะคะ บุญรักษาพาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านจ้า